สวัสดีนะคะแม่ๆค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพังหญิงนิ่มนะคะ ก็ได้มานะคะ งานขาวดำนะคะ ได้มางานขาวดำนะคะ วันนี้ก็ได้มางานขาวดำนะคะแม่ๆจ๋านะคะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราได้มางานขาวดำนะคะ ก็
แต่
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆจ๋าสวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ จ้า
มันมีความสุขในการที่ กินไลฟ์สดได้หนู
พี่ไลฟ์สดได้
ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก มือแม่นมือเต้นะกินไลฟ์สด เต้ติ๊กต็อก
เราก็จะไปดูการนะคะ วิธีทำนะคะ ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มแบบสมัยโบราณนะคะ ที่ดั้งเดิมนะคะ เป็นมา เราต้องมีแบบนี้นะคะ คือ ท่านใดที่เคยนะคะ หรือไม่เคยก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแถวบ้านเราเขาจะทำกันอย่างนี้นะคะ แถวบ้านเราก็จะเอานะคะ ต้นนะคะ ใบนะคะ ใบมะพร้าวนะคะ มาทำเป็นข้าวต้มนะคะ
เรามาทางเราด้วยเธอ
<laughs> สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายนะคะ หรือท่านใดที่แวะเข้ามาชมนะคะ คืองานขาวดำนะคะ เราก็จะมีนะคะ ประเพณีแบบนี้นะคะ มาสืบทอดนะคะ สืบทอดกันมายาวนานนะคะ เพราะว่านะคะ จากบรรพบุรุษนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ คือการนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ เขาเรียกข้าวต้มนะคะ มะพร้าวนะคะ เป็นนะคะ ข้าวต้มนะคะ แบบมัดๆ อย่างนี้นะคะ ก็นะคะ เอาไว้รับแขกในงานนะคะ หรือนะคะ ทำบุญใส่บาตรให้พระทานด้วยนะคะ ทาน ใช่ค่ะ พระฉันด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ จากนะลูกเล็กเด็กแดงก็กินได้นะคะ เป็นของที่กินได้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เมื่อวานนะคะไม่ได้เอานะคะ การสับหมูมาให้แม่ๆดูนะคะ วันนี้ไม่รู้หมูจะมาอีกหรือเปล่านะคะ
ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม
จ้า ข้าวต้มนะคะ
FC ที่รัก
คิดมีส่ง
โอ้ย เก็บได้เงินด้วย FC
บ้านที่ผมเนี่ยเป็นเจ้าเรา เอาพี่ก็คือบัง เกิดบังลี่ บังเกะ คือบ้านเมือง แต่เธอได้ขึ้นช่องไว้ ตระกูลกระมุง อีสานบ้านโนน
เดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวนะคะ บรรยากาศก็จะนะคะ ไม่ครึกครื้นนะคะ ไม่ใหญ่โตนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านนอกเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยมีแม่ครัว โอ้โห อีกท่านนะคะกำลังสับอะไรนะคะ สับอะไรคะคุณยาย สับเนื้อหมูบ่ โอ้ยนะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะแม่ๆจ๋า
น้ำปลาแดกเหรอคะ
บ้านเราก็มีช่อง YouTube กับเขาด้วยเด้อนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ <laughs> นานๆ นานๆจะได้นะคะ มาออกงานขาวดำนะคะ นานๆจะได้มาออกงานขาวดำนะคะ คนตะบานคลิปมวยนี่ต้องได้
โอ้ ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายแล้วก็จบคลิป
บอก มันยายเจ็บข้างกัน
จ้ะ เจ้าก็เลยมันเจ็บ หนูก็ถ่ายคลิปหนูนะคะ แม่ครัวนะ มีแต่สาวๆนะ รุ่นอนุรักษ์แล้วนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ แต่ว่านะคะ ฝีมือนี่ไม่ตกเลยนะคะ ฝีมือไม่ตกเลยนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งมันค่ะ แม่ครัวของเรายิ่งแก่ยิ่งมันนะคะ ท่านใดที่สนใจกับแม่ครัวนะคะ ติดต่อได้นะ ทางผ่าน YouTube นะคะ
เดี๋ยวส่ง
<laughs> นะคะ สนใจนะ ติดต่อแม่ครัวนะ ทางช่องพังหญิงนิ่มได้นะคะ นะคะ ก็นะ บ้านเราก็จะช่วยกันนะ ล้างจานนะคะ เห็นไหม หันมาหน่อยจ้า นะ สาวๆล้างจานนะคะ สาวๆล้างจาน
นุ่มเมียน
ฮะ <laughs> โอ้ยนะคะ อะไรคะนั่น อะไรนะคะ ไม่มีนะ ไม่รู้นะคะ เรามาเราไม่รู้เรื่องนะคะ แต่มาเจออะไรนะคะ เราได้ภาพเด็ดมานะ เราได้ภาพเด็ด เราได้ภาพเด็ดมาเราก็ไม่รู้เนาะ งานขาวดำก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คือนะคะ ก็คนนะคะ ในชุมชนเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็เป็นสามัคคี ไลฟ์สดก็คืออยู่กระดาษนะคลิปผม แล้วก็นะคะ ก็จะเป็นนะคะ บรรยากาศนะคะที่โศกเศร้าก็นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็บ้านเราก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต่างคนละไม้คนละมือช่วยกันนะคะ ก็ งานก็จะเสร็จสิ้นไปได้ถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะ ทุกบ้านนะ ทุกที่เลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะแม่ๆจ๋า กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขออนุญาตทำการปิดไลฟ์นะ พบกันใหม่กับคลิปต่อไปจ้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตทำการปิดไลฟ์นะคะ จบไลฟ์นะคะ ติดต่อนะคะ กับคลิปต่อไปนะ รับชมนะ ในคลิปต่อไปก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ กับนะช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากและอย่างสูงเลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกคนทุกท่านเลยนะคะ